ทำเอาขาเผือกหูผึ่งแรงมากหลังเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองออกมาเปิดประเด็นร้อนแรงว่าระอุแววว่าผู้ประกาศข่าวหนุ่มลูกรักที่ถือได้ว่าเป็นแม่เหล็กของช่องย้ายไปอยู่ช่องใหม่ด้วยข้อเสนอดีๆอาทิช่วงเวลาออกอากาศและดีลค่าตัวที่จบแบบสูงปรี๊ดเพจนี้ยังบอกอีกว่าบางทีพี่ๆต้องแกล้งโง่กันบ้างนะคะ จะมาฉลาดกว่าแอดมินไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมหอลบโพสต์เลยนาทีทุกคนคือเอ๊ะอุ๊ยอะไรคะไม่ได้นอนรอหัวหน้ากูไม่ได้โพสต์ให้เฉลยขอขายเพจเบื่อแล้วท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิต้องเป็นหนุ่มกรรชัยแน่ๆอยู่ที่เดิมก็ตำแหน่งก็ไม่ได้เล็กๆอยู่แล้วนะแต่คงให้ค่าตอบแทนสมความเหนื่อยอยากให้ทำรายการแบบเดิมที่หายไปเพราะมันคือสไตล์เขาเลยสงสารเพื่อนที่ร่วมอ่านข่าวอีกดูๆแล้วน่าจะอ่านคนเดียวทั้งเรื่องเหมือนเดิมแว็บแรกอุ๊ยทันทีอุ๊ยดังอยู่ในใจค่ะเอ๊ะอุ๊ยอ้าวค่าตัวแปดหลักทั้งช่องอุ๊ยอยู่คนเดียวอุ๊ยอย่างไรก็ตามหลังคอมเมนต์กันสนั่นเพจดังก็ออกมาโพสต์อีกโดยระบุว่าอักษรย่ออักษรใบ้ไม่มีประโยชน์ละจบแยกย้ายโพสต์เปิดกลายเป็นโพสต์ปิดเพราะความฉลาดของพวกพี่ๆนานานี่แหละแน่นอนว่าหลายคอมเมนต์พุ่งเป้าไปที่หนุ่มกรรชัยผู้ประกาศข่าวดังจากรายการโหนกระแสสำหรับหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอยู่ในวงการบันเทิงแต่ระยะหลังเขาเข้ามาอยู่ในพื้นที่ข่าวจากการเป็นผู้ประกาศข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์และพิธีกรรายการโหนกระแสรายการแนว hard talk คุยประเด็นสังคมที่ออกอากาศทางช่องสาม แน่นอนว่าการย้ายตัวเองจากพื้นที่หนึ่งซึ่งคุ้นเคยสู่พื้นที่ใหม่ย่อมมีแรงกดดันแถมเป็นวงการข่าวด้วยแล้วยิ่งไม่ง่ายนักโดยในช่วงแรกมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์และคำสบประสาทเต็มไปหมดแต่เขาเปลี่ยนคำดูถูกเหล่านั้นมาเป็นพลังและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่านักแสดงก็สามารถเป็นคนข่าวได้เช่นกันถ้าคุณศรัทธากับสิ่งที่ทำมากพอปฏิเสธไม่ได้ว่ารายการโหนกระแสสร้างชื่อให้กับหนุ่มกรรชัยในฐานะพิธีกรที่ต้องอยู่กับความขัดแย้งของคู่กรณีทั้งสองฝ่ายและวลีอุ๊ยที่กลายเป็นมีมในโลกโซเชียล โดยบางเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนกลายเป็นกระแสให้ชาวเน็ตได้ตามต่อและมียอดวิวนับล้านโกยเรตติ้งให้กับรายการและช่องสามเป็นอย่างมากในวัยเลขห้ากับการต้องมาทำรายการที่เป็นประเด็นสังคมกับเรื่องราวที่มีความขัดแย้งไหนจะต้องสัมภาษณ์คู่กรณีทั้งสองฝ่ายอีกทำให้เขายอมรับว่าใช้พลังงานเยอะพอสมควรบั่นทอนทั้งร่างกายและจิตใจถึงขนาดต้องหาจิตแพทย์แต่เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วต่อให้หนักหนาแค่ไหนก็ตามเขาบอกว่าหยุดทำไม่ได้และนี่คือการเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนที่เดือดร้อนหรือไม่ได้รับความยุติธรรมในสังคมอย่างไรก็ตามสำหรับหนุ่มกรรชัยนั้นเมื่อสามปีที่แล้วเคยตกเป็นข่าวย้ายช่องซึ่งในตอนนั้นแว่วๆมาว่า มีการเรียกประชุมเพื่อปรับรูปแบบรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่มีหนุ่มกรรชัยและหมวยอลิสลาเป็นพิธีกรอยู่ โดยที่ทางด้านของผอ.ข่าวคนใหม่ได้แจ้งในที่ประชุมว่าจะมีการปรับรูปแบบของรายการใหม่ แต่ทางหนุ่มกรรชัยได้ชี้แจงถึงจุดประสงค์ในการทำงานของตนเองว่าอยากให้เนื้อหาในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นำเสนอข่าวที่เป็นปัญหาอยู่ในสังคมและเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนอย่างที่เป็นอยู่ แต่ทางฝั่งผอ.ข่าวคนใหม่มีความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งซึ่งไม่ตรงกัน และทั้งนี้หนุ่มกรรชัยยังได้บอกอีกว่าแนวทางใหม่ที่จะปรับไม่ใช่แนวทางที่ตนตั้งใจทำมาโดยตลอดที่อยากให้เป็นกระบอกเสียงของประชาชน ซึ่งตนอาจจะทำในแนวทางใหม่ไม่ได้ ทางผอ.ข่าวคนใหม่จึงพูดในทำนองที่ว่างั้นก็ไม่เป็นไร ไว้ค่อยมาร่วมงานกันใหม่ และต่อมาหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวเผยว่าเครียดมากจนนอนไม่หลับตั้งแต่มีข่าวออกมามันกระทบไปหมด ซึ่งถ้าจะปฏิเสธว่าไม่ใช่เรามันก็ไม่ใช่ไง เรื่องที่บอกว่ามีช่องต่างๆมารุมจีบนั้น ถ้าหากพูดกันตรงๆก็คงต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตอนนี้ มันมีมาตลอดทุกวัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ